สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับปอยเต็นท์รถ MC99 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยจะมารีวิวรถ SUV นะคะ Fortuner นะคะกับรถยนต์ปี 2014 นั่นเองนะคะ หน้าแชมป์นะคะตัวนี้หน้าแชมป์สวยๆแบบนี้ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์นะกลับบ้านปีใหม่นี่ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะยังไม่มีรถนะคะอยากจะให้ทุกท่านนะคะลองเข้ามาที่ร้าน MC99 นะคะเขาตั้งอยู่ถนนเลียบคลอง 7 ลำลูกกาปทุมธานีค่ะ มีรถหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ SUV นะคะก็มีให้คุณได้เลือกนั่นเองนะคะ เบอร์โทรค่ะ 085 ค่ะ 551 4545 นะคะ เบอร์ของปอยเองนะคะ สาวอุบลคนเดิมนะคะ ก็สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมหน้าคันนี้นะคะToyota Fortuner นะคะว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยสำหรับ Fortuner รถ SUV รถครอบครัวนะครอบครัวไหนครอบครัวใหญ่ๆนะคะ อยากจะได้รถ SUV นะคะ โอ้โห ราคาจับต้องได้แน่นอนนะคะ เพียง 679,000 บาท โอ้โห ราคา 679,000 บาทกับเครื่อง 2.5 144 แรงม้านะคะ โอ้โห Fortuner นะคะจังหน้านี่เลย หน้าแชมป์หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกให้อีก นะคะ สวยจริงๆนะคะได้สีขาวด้วยนะคะ และลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าสนอกสนใจนะคะ add ไลน์ปอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 085 ค่ะ 5514545 นะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห ดูแม่ข้างหลังมันสวยจริงๆนะคะ Fortuner นะคะ Toyota Fortuner นะคะ VN Turbo นะคะ144 แรงม้าดีเซลนะคะ เปิดออกมา โอ้โห แม่ นั่งไป 7 คนได้เลยนะคะลูกค้านะ แต่ข้างหลังนะคะอยากจะใส่สิ่งของก็พับเบาะได้เลยนะคะ พับเบาะได้เลยดูสินะได้เบาะหนังด้วยคันนี้ 679,000 บาทรีบๆเลยนะคะลูกค้านะ ราคานี้นะคะหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ รถยนต์เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ อยากจะให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มีรถใช้นะก่อนปีใหม่นี่โอ้โห เข้ามาได้เลยนะนี่เลยข้างหลังเขาโอ้โห มันงี้ลายมงลายไม้นะคะ สวยหรูจริงๆนะคะ ราคา 679,000 บาท ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ออกรถ 9 บาท รถใหญ่ๆแบบนี้ก็ออกรถ 9 บาทนะคะ ออกรถ 9 บาทผ่อนเท่าไหร่ ผ่อน 13,000 ค่ะ ไม่ได้ใช้เงินดาวน์นะคะ ออกรถ 9 บาทผ่อนเดือนละ 13,000 บาท อันนี้เท่าไหร่คะ 84 งวดค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอา 84 ก็ได้นะคะ 3 ปี 4 ปี 5 ปี นะคะเอาที่ลูกค้าสบายเลยนะคะ โอ้โหแม่ Fortuner ค่ะ Fortuner โอ้โห ราคาหายไปแบบ ครึ่งเลยนะคะ ราคาหายไปครึ่งนะเกียร์ออโต้ด้วย โอ้โห พี่คะเนี่ยรถจอดอยู่ที่ร้าน MC99 รีบๆเลยนะจ๊ะ รีบๆเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าของเรามี1ต่อ1นะคะ สินค้าของเรามี1ต่อ1นะคะ เพราะฉะนั้นมองหา Fortuner นะคะ รถยนต์ปี 2014 นะคะ ราคาย้ำกันอีกรอบค่ะ 679,000 บาทนะคะ ขับเครื่อง2ล้อ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะจ๊ะคันนี้ สวยๆรอๆแบบนี้นะคะ มาดูเลขไมล์กันสิอันนี้คือไมล์แท้นะคะ ลูกค้ามือเดียวออกห้างนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 189,508 กิโลนะคะ 189,508 กิโลนะคะ เฉลี่ยก็ตกเดือนละหมื่นกว่าๆนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็กิงกังมาได้นะคะ 0855514545 เดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถกันนะจ๊ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องรถกันนะคะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ โอ้โห ลูกค้าขาคันหน้านะคะบ่งแหมคันหน้าไม่มีการตอกใหม่ ไม่มีการแบบเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพสวยจริงๆนะคะ น็อตเนี่ยไม่มีขยับค่ะลูกค้าขานะคะโอ้โห ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ชอบ รถใหญ่ๆ ครอบครัวใหญ่ๆ อยากได้ Fortuner นะคะคันนี้แวะมาได้นะคะ มาชมตัวรถตัวจริงๆได้นะคะ จอดอยู่ที่ร้าน MC99 ลำลูกกาเลียบคลอง 7 ค่ะปทุมธานีนะคะแน่ ดูสิคะ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะคันนี้ฝากไว้ด้วยเนาะ เป็นไงคะลูกค้าได้ดูกันแบบอิ่มกันแล้วนะคะ อยากจะเข้ามาชมตัวรถตัวจริงๆนะคะ ร้าน MC99 ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนเลียบคลอง 7 ลำลูกกาปทุมธานีค่ะ เบอร์โทรค่ะ 020053532 อันนี้เบอร์โชว์รูมจะมีเวลาเปิดเวลาปิดนะคะ เปิด 8 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นนะคะ เบอร์ปอยค่ะ 085 ค่ะ 551 4545 สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะ อยากจะดูให้ลึกกว่านี้ อยากจะดูภายนอกภายในเดี๋ยวปอยส่งรายละเอียดให้ชมนะคะ Fortuner คันนี้นะคะ กับรถยนต์ปี 2014 ราคา 679,000 บาทค่ะ ย้ำกันอีกรอบนะคะ ราคา 679,000 บาท ออกรถ 9 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 13,000 บาทนะคะนี่ 84 งวดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากพี่ๆทุกท่านนะคะกำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะร้าน MC99 ของเรายินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้ปอยฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ